ข้อสองและทันใดนั้นฉันก็อยู่ในวิญญาณและดูเถิดมีบัลลังก์ประทับอยู่ในนั้นสวรรค์และมีผู้หนึ่งประทับอยู่บนบัลลังก์ข้อสามและผู้ที่นั่งก็มองดูเหมือนอาแจสเปอร์และหินปลาซาดีนและมีรุ้งล้อมรอบพระที่นั่งเห็นเหมือนมรกตข้อสี่และรอบพระที่นั่งนั้นมีที่นั่งสี่ยี่สิบที่นั่งและบนที่นั่งนั้นข้าพเจ้าเห็นผู้เฒ่าสี่ยี่สิบคนนั่งอยู่นุ่งหม่ำผ้าฝนสีขาวและพวกเขาก็ทำต่อไปศีรษะของพวกเขาเป็นมงกุฎทองคำวิวรณ์บทที่เจ็ดข้อสิบสามและเอลเดอร์คนหนึ่งตอบข้าพเจ้าทั้งหลายผู้นุ่งห่มผ้าขาวเหล่านี้ได้แก่อะไรบ้างอแล้วมาทางไหนพวกเขาข้อสิบสี่และข้าพเจ้ากล่าวแก่เขาว่าท่านก็ทราบดีและพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าสิ่งเหล่านี้เป็นบรรดาผู้ที่ออกมาจากความทุกข์ยากลำบากหยกไหลและได้ซักเสื้อคลุมของตนแล้วทำให้พวกเขาขาวด้วยพระโลหิตของพระเมษโปกข้อสิบห้าเพราะฉะนั้นพวกเขาจึงอยู่หน้าพระที่นั่งของพระเจ้าและปรนนิบัติพระองค์ทั้งวันทั้งคืนคืนในพระวิหารของพระองค์และพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งจะประทับอยู่ท่ามกลางพวกเขาวิวรณ์บทที่แปดข้อหนึ่งและเมื่อพระองค์ทรงเปิดพระเมษโปกตราดวงที่เจ็ดสวรรค์ก็เงียบไปประมาณครึ่งชั่วโมงข้อสอง และข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์เจ็ดองค์ซึ่งยืนอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าและสำหรับพวกเขาแล้วให้แตรเจ็ดอันข้อสามมีทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งถือกระถางไฟทองคำมายืนอยู่ที่แท่นบูชาและได้ถวายเครื่องหอมแก่พระองค์เป็นอันมากเพื่อถวายรวมกับคำอธิษฐานของวิสุทธิชนทั้งปวงบนแท่นบูชาทองคำที่อยู่หน้าพระที่นั่งข้อสี่และควันธูปซึ่งมาพร้อมกับคำอธิษฐานของวิสุทธิชนเสด็จขึ้นสู่เบื้องพระพักตร์พระเจ้าด้วยพระหัตถ์ของทูตสวระรอเรือคอควายทันทคาตข้อห้าและทูตสวรรค์ก็หยิบกระถางไฟไปเติมไฟจากแท่นบูชาแล้วโยนทิ้งสู่โลกและมีเสียงฟ้าร้องฟ้าร้องและฟ้าแลบแผ่นดินไหววิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อสี่และฉันเห็นบัลลังกะ และบัลลังก์เหล่านั้นก็นั่งอยู่บนนั้นและได้รับการพิพากษาแก่พวกเขาและข้าพเจ้าก็เห็นจิตวิญญาณของผู้ที่อยู่ที่นั่นด้วยถูกตัดศีรษะเพื่อเป็นพยานถึงพระเยซูและเพราะพระวจนะของพระเจ้าและสิ่งที่มีอยู่ไม่บูชาสัตว์ร้ายนั้นทั้งรูปของมันและไม่ได้รับเครื่องหมายของมันบนหน้าผากหรือบนมือของพวกเขาและพวกเขาได้ดำรงชีวิตและครอบครองร่วมกับพระคริสต์ หนึ่งพัน ปีข้อห้าแต่คนที่เหลืออยู่นั้นไม่ได้มีชีวิตอีกเลยจนถึงพันปีที่เสร็จเรียบร้อยนี่เป็นการฟื้นคืนพระชนครั้งแรกข้อหกผู้ที่มีส่วนร่วมในการฟื้นคืนพระชนครั้งแรกย่อมได้รับพรและบริสุทธิ์ ดังกล่าวความตายครั้งที่สองไม่มีอำนาจแต่พวกเขาจะเป็นปุโรหิตของพระเจ้าและของพระคริสต์และจะครองราชย์ร่วมกับพระองค์เป็นเวลาพันปีข้อเจ็ดและเมื่อพันปีสิ้นสุดลงซาตานก็จะหลุดพ้นจากมันคุกปกหลังดาวเคราะห์แห่งทางเลือกเท่านั้นการบรรยายสรุปที่สำคัญจากห้วงอวกาศถ้าหนังสือเล่มนี้เป็นผลงานแห่งจินตนาการก็เป็นงานกวีและสม่ำเสมอของศิลปะถ้าฉันชอบที่จะเชื่อมันมีพื้นฐานอยู่บนความจริงก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นมากที่สุดหนังสือสำคัญที่เคยเขียนมาไมเคิลกลิกเมนนักกล่าวและนักประสาทวิทยานับตั้งแต่เปิดตัวหย่อ หางหน้าตื่นตาตื่นใจในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม The Only Planet of Choice ก็ได้กลายมาเป็นได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในหนังสือที่สำคัญที่สุดในยุคของเรามากมายในบรรดาหลายพันคนที่ได้อ่านเรื่องนี้แล้วได้กล่าวถึงความลึกซึ้งผลกระทบที่มีต่อพวกเขาแล้วหนังสือเล่มนี้นำเสนอผลงานของบุคคลผู้มีชื่อเสียงตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีกลุ่มวิจัยระดับนานาชาติที่มีสมาชิกได้สื่อสารกันผ่านเครื่องรับส่งสัญญาณพลังจิตฟิลลิส ชเลมเมอร์พร้อมด้วยวงกลมแห่งการต่อสู้สิ่งมีชีวิตสากลที่เรียกว่าสภาเก้าบทสนทนาของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปและผลลัพธ์ก็คือเดอะฉบับปรับปรุงนี้ดาวเคราะห์แห่งทางเลือกเท่า นั้นเผยแพร่ในครั้งนี้โดยไม่มีการเชื่อมโยงข้อคิดเห็นใดๆแต่ด้วยบทใหม่ที่สำคัญในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนังสือเล่มนี้จึงเต็มไปด้วยความสดใหม่และข้อมูลเร่งด่วนที่เกี่ยวข้องกับโลกที่มีปัญหาของเราโดยเฉพาะเข้าใกล้จุดสิ้นสุดของสหัสวรรษทีมพื้นฐานของมันคือเจตจำนงเสรีและพลังของผู้อยู่อาศัยในโลกโลกเพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าและกลมกลืนกันมากขึ้นท่ามกลางทีมมากมายรายละเอียดที่ครอบคลุมคือการดำรงอยู่ของอารยธรรมอีทีและการโต้ตอบของอารยธรรมเหล่านั้นโลกธรรมชาติของแหล่งกำเนิดจักรวาลประวัติศาสตร์สมัยโบราณของมนุษยชาติพระเยซูชาวนาซารีนปัญหาสิ่งแวดล้อมและศักยภาพของมนุษยศ หาติในการตระหนักรู้ในตนเองที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงแต่เหนือสิ่งอื่นใดสำหรับผู้ที่เป็นพร้อมรับฟังและรับฟังข้อความซึ่งให้ผลลัพธ์เชิงบวกแก่อนาคตผู้อ่านรายใหม่จะยินดีกับโอกาสในการสำรวจหนังสือที่น่าสนใจเล่มนี้สำหรับครั้งแรกผู้อ่านที่มีอยู่จะต้องการค้นพบความจริงใหม่ที่ชาญฉลาดที่มีอยู่ทุกสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับจักรวาลและแต่ไม่รู้รู้ว่าจะถามใครนิตยสารคินดริสปิริต ดาวเคระแห่งทางเลือกการบรรยายสรุปที่สำคัญจากห้วงอวกาศฟิลลิสวีชเลมเมอร์เครื่องรับส่งสัญญาณฉบับที่สองเรียบเรียงโดยแมรี่เบนเน็ตคำนำโดยเซอร์จอห์นวิทมอร์บาทหนังสือเกตเวย์บาทฉบับพอ อิมครั้งแรกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ฉบับที่สอง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด การอุทิศตนถึงทอมและสภาก้าวรับทราบเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วที่หลายคนทุ่มเทเพื่อนำหนังสือเล่มนี้มาเผยแพร่การบรรลุผลผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสขอบคุณพวกเขาบางคนให้ทุนสนับสนุนหนังสือเล่มนี้และทุกคนสนับสนุนฉันทั้งทางอารมณ์และสติปัญญาและจิตวิญญาณฉันรู้สึกขอบคุณตลอดไปฉันเป็นหนี้บุญคุณลูกสาวที่รักของฉันฟิลิสเอสแมลลี่และเมริลู ลูดี ลองผู้ให้การสนับสนุนความรักและความเอื้ออาทรต่อตนเองและจิตวิญญาณมอบอำนาจให้ฉันทำงานนี้ถึงหลานสาวที่อ่อนไหวอย่างน่าอัศจรรย์ของฉันคิมเบอร์ลีรอส หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคุณและคนรุ่นต่อๆไปพ่อแม่ผู้ล่วงลับของฉันและปู่ย่าตายายที่คอยช่วยเหลือฉันด้วยความรักการชื่นชมความรักไปที่เซอร์จอห์นวิทมอร์สำหรับมุมมองทางจิตวิญญาณของเขาและคำถามอยู่ตลอดเวลาว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเช่นเช่นเดียวกับไดอาน่าภรรยาผู้อุทิศตนของเขาและเจสันลูกชายของพวกเขาถึงดร.อันริจาปูฮาริสข้าพเจ้ามีความสุขที่ได้ร่วมงานและได้รับสิทธิพิเศษและโชคดีพอสมควรได้ทำอย่างนั้นมาหลายปีแล้วส่วนกลุ่มดั้งเดิมของเราจากออสซินิง เอ็น วาย และถึงลาควอนฮิวโกผู้ซึ่งรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของถ่ายทอดเทป สิบแปด ปีความมุ่งมั่นของเธอคือตัวเร่งที่ได้ระ ฮับเราทุกคนเคลื่อนไหวเราขอขอบคุณคุณตลอดไปลาเอลิกบาร์โลมิวจากเกเวบุ๊กผู้จัดพิมพ์ของเราและแพเดนเจงคินส์เพื่อรวบรวมการสื่อสารเบื้องต้นจากออสเตรียมิคีและอิงอบอกวเลเซกพร้อมด้วยลูกสาวของพวกเขาแซเชอร์และตินีซึ่งมักจะทำให้ฉันผ่อนคลายจากชีวิตที่วุ่นวายได้มอบความรักให้ฉันและความงามเพื่อนชาวออสเตรียของเราผู้เสียสละตนเองและช่วยเหลือชาวในระหว่างทางได้แก่วูฟครูชนิกฟรานซีลิปเพิร์ตและเจนทิวเดนด้วยบาบาร่าลิพิตลูกสาวบุญธรรมของฉันสำหรับการสนับสนุนด้วยความรักและจิตวิญญาณที่สนุกสนานของเธอบาร์บราบรอนฟเมนจากแคนาดาผู้อยู่เคียงข้างด้วยความรักเสมอและกำลังใจและผู้ที่ให้ฉันเป็นที่หลบภัยและต่อเนื่องมิตรภาพในประเทศนอร์เวย์เรามีจันอันโอกาเดนพร้อมมุมมองใหม่กลุ่มสหราชอาณาจักรที่อุทิศตนได้แก่ฟิลิปและเรเชลโกลแมนซูซานเคปีเตอร์และเทเรซามามอดฟันมิชเชนเนอร์เจรีโรเจอร์อเล็กซ์ซาเทลไคลและอลิสันซินแคลและเอียนและวิกกี้วสันขอขอบคุณเป็นพิเศษถึงซินเทียแฟรงคลินสำหรับการจัดทำดัชนีเทปเมื่อหลายปีก่อนรวมถึงของฉันด้วยเพื่อนแองเจียมิวเบิลสกอตและขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับเดวิดฮีเมอร์อีและภรรยา หาของเขาสำหรับพวกเขามุ่งมั่นที่จะนำเสนอฉบับนี้จากประเทศเยอรมนีลอริเธอผู้ให้ชีวิตฉันหนึ่งปีเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและอารมณ์ขันและเพื่อนของเธอโฟลเคอร์เฮมในอิสราเอลเอวีและรูทีเยเซอร์และทุกคนที่กล้าที่จะอยู่ร่วมกับฉันเส้นทางแห่งปาฏิหาริย์หุ้นส่วนของฉันในชายามินและริเคอร์แฟรงค์นิวเชพิเรอซิวีเอชนบอมและเพื่อนลูกค้าและคนอื่นนอนอมากมายของฉันนักเรียนขอขอบคุณเฮเอเทเบรมเซนและ แอล วี เอ็น ที เอ แอล ซึ่งฉันรู้จักจุดเริ่มต้นของเวลาและอยู่ตรงนั้นเสมอเมื่อจำเป็นกองกำลังของสหรัฐรวมถึงเฮนรีเบกที่เป็นผู้เริ่มต้นเร อื่นทั้งหมดจูดิตสกัตวิสันและบินสามีของเธอผู้มอบปาฏิหาริย์ให้กับเราเบรนแดนผู้ล่วงลับโอเรกอนนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่เคยปฏิเสธความเป็นจริงของฉันโจและบอบพีสำหรับมิตรภาพและความภักดีเป็นเวลาหลายปีเพื่อนของฉันเบธเดวิสที่เชื่อมั่นฉันอีลีนไมเซลผู้มองเห็นแก่นแท้ของสิ่งต่างๆโดยตรงและเป็นเพื่อนของฉันและกระดานเสียงเช่นเดียวกับคนสนิทของฉันไอวอร์และรอนนี่วิสันซึ่งมอบความเชี่ยวชาญของพวกเขาด้วยความรักและมอบซอฟต์แวร์ที่จำเป็นให้กับเราทำการถอดเสียงเดเซเรและจิมเฮอร์เทค The Kiss of Enoch สำหรับพอ วกเขาความมุ่งมั่นต่อจักรวาลและความช่วยเหลือในการพาเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก